ตามหา Aizen อี พี ที่สามกับงบ สามหมื่น ดาว Let's go baby สามหมื่น ดาว จัดไปวัยรุ่น ตอนนี้มี สามหมื่นสิบแปด กดรัวๆไปเลย พอง โลแรกผ่านไป สามพัน เฮ้ย พันห้า เนี่ย สามพัน เออ เปิดประมาณ ยี่สิบ รอบอะ สิบรอบ หมื่นห้า รอบที่สาม สี่พันห้า จัดไป จัดไป หกพัน รอบที่สี่ let's go รอบที่ห้า let's go รอบที่หก let's go เก้าพัน แล้วนะเนี่ย หมดไวมากดาว oh my god ไปครับ รอบที่เจ็ด หมื่นห้าร้อย จะมาไหมใน สามหมื่น ดาว แต่ดูแล้วไม่น่ามา <laughs> หมื่นสอง จัดไปครับ เอ้ย เอ้ย มาแต่ซูเปอร์เก้อะ ซูเปอร์เก้กับลูฟี่อะ <laughs> ไปครับ หมื่นสามพันห้าร้อย ยังเงียบครับ ยังเงียบ โอ้ย มี Aizen มาแล้ว นี่ไง มันเดินมาหาเรา โอ้โห อิจฉาว่ะ แม่ง เท่าไหร่แล้ววะ ช่างแม่ง เปิดอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ ตอนนี้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะ มาครึ่งทางแล้ว รอบที่สิบ รอบนี้ ต่อไปครับ รอบที่สิบเอ็ดครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ไปครับ หมื่นแปด มาไหม ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ หมื่นเก้าห้าร้อย โอ้โหย นกพิราบมาเว้ย เอาไปย่างแดกเลย ไม่อยากได้ปีกขาว อยากได้ปีกดำๆข้างหลังอ่ะ อืม ไม่มาแต่ปีกขาวอ่ะ เข้าสู่ สองหมื่น แล้ว ดาวของเราลอยล้อทุกที เหลือ แปดพัน แล้วครับ ดาวของเรา Let's go Let's go Oh my god Come on my boy Aizen Come on my boy ถ้ามาเดี๋ยวให้เกดาอิซุกะเลย เอ้ย อิซุกะอะไรล่ะ ฮิโซกะ เก๋เก้ เงียบ แต่เรามีความเชื่อว่าจะมา มันก็ต้องมา let's go ไม่เอาเกสิ เกฮิโตกะมาเยอะมาก ขาไม่หวัดไม่ไหว <laughs> เหลือ สี่พันสี่ร้อย แล้ว กดได้ประมาณสามรอบ let's go สามพัน รอบนี้แล้วอีกรอบสุดท้าย มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า ต้องมาแล้วกระโดดหนึ่งที่เฮ้บอืม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ตัวเอง รอบสุดท้ายฮึบ เฮ้ย ยังเหลืออีกร้อยห้าสิบ เปิดรอบหนึ่ง เฮิบเฮิบเฮิบเงียบ มิสซิลี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ ออกมา let's go อีกสองทีสุดท้ายครับ สามหมื่นดาว เฮิบ โอเค ไว้เจอกัน อี พี ที่สี่ สี่หมื่นดาวครับ